คุณเคยเห็นตำรวจสั่งจับใคร แล้วกลับต้องก้มหัวขอโทษไหม เรื่องนี้เกิดขึ้นกลางฝนตกหนักบนถนนเปียก หญิงเร่ร่อนคนหนึ่ง เพียงแค่บัตรใบเดียว เปลี่ยนทุกสิ่ง สารวัตรมั่นใจว่าเขาควบคุมทุกอย่างได้ แต่ความจริงกลับช็อกเกินกว่าที่คิด คุณจะไม่อยากพลาดตอนจบเมื่อความลับถูกเปิดเผย กดดูและเตรียมตัวตกใจไปพร้อมกัน สายฝนตกหนักบนถนนเปียก แสงไฟจากโคมถนนสะท้อนบนผิวน้ำ เสียงรถเมล์แล่นผ่านทำให้ทุกอย่างสั่นไหว สารวัตรยืนอยู่หน้าหญิงเร่ร่อน ใบหน้าของเธอสกปรกและเปียก แต่สายตากลับนิ่งเยือกเย็น เขาส่งเสียงสั่งให้ตามมา มือของเขาสั่นเล็กน้อย กลิ่นฝนและควันรถปะปนกัน หญิงเร่ร่อนยกมือขึ้น ช้าๆเธอหยิบบัตรจากกระเป๋า แสงไฟสะท้อนบนตัวบัตรนั้น สารวัตรหยุดชะงัก หัวใจเขาเต้นแรง คอแห้งและรู้สึกเย็นยะเยือก บัตรนั้นไม่ใช่ใครธรรมดา ชื่อบนบัตรทำให้เขาต้องถอยหลัง เสียงฝนกลบทุกสิ่งรอบตัว มือที่เคยมั่นคง ตอนนี้สั่น เขาต้องก้มหัว และคำพูดติดอยู่ในลำคอ ผู้หญิงเร่ร่อนยิ้มบางๆ แต่สายตาเธอเต็มไปด้วยความลึกลับ ราวกับรู้ทุกสิ่งที่เขาคิด สารวัตรรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้า ทุกก้าวของเขาหนักขึ้น และความละอายครอบงำ เสียงฝนดังขึ้นเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจ สายตาเขาไม่อาจละจากบัตรนั้น และความจริงกำลังใกล้เข้ามา สารวัตรยืนนิ่งอยู่ ฝนตกกระทบไหล่เขาเป็นจังหวะรัว ลมหายใจของเขาหนักขึ้นทุกวินาที หญิงเร่ร่อนก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นเปียก สะท้อนในหัวใจเขาเหมือนกลองใหญ่ เขาพยายามรวบรวมความกล้า แต่ทุกคำพูดติดอยู่คอ มือเขายังคงสั่นและชื้นไปด้วยน้ำฝน สายตาของเธอจับจ้องเขา ไม่พูดอะไรแต่ความเงียบทำให้เขารู้สึกโดนจับผิด ทุกการหายใจเหมือนมีใครจับตามอง บัตรในมือเธอส่องแสงใต้ไฟถนน ชื่อบนบัตรเรียบง่าย แต่พลังมันเกินจะจินตนาการ สารวัตรเริ่มสับสน ใจเขาเต้นรัวราวกับจะหลุดออกจากอก ร่างกายเขาเริ่มแข็งทื่อ ฝ่ามือเย็นชา และความอับอายครอบงำทุกความคิด หญิงเร่ร่อนขยับเข้ามาใกล้ มือเธอยื่นบัตรให้เขาอีกครั้ง เสียงฝนปะทะพื้นดังขึ้นเหมือนสัญญาณเตือน หัวเขารู้ความจริงที่เขาเพิ่งเห็นนั้นหนักเกินจะรับ ทุกอย่างรอบตัวเขาเบลอ เสียงรถที่ผ่านไปกลับเหมือนเสียงก้องไกล ลมพัดแรงจนเส้นผมปลิวทั่วใบหน้า และสายตาเขายังคงติดอยู่กับตัวบัตร สารวัตรก้มหัวต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ คำพูดไม่ออก ความละอายและความตกใจผสมกันจนแทบขยับไม่ได้ หญิงเร่ร่อนยิ้มเล็กน้อย ราวกับเธอรู้ทุกความลับ และทุกสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นอำนาจตอนนี้ไม่มีค่าอะไรเลย ฝนยังคงตกลงมา แต่โลกของเขาเหมือนหยุดนิ่ง ทุกวินาทีช่างยาวนาน และความจริงกำลังเผยออกทีละน้อย เขาอยากถอย แต่ขาเขาไม่ฟัง มือเขาเกร็งแน่น หัวใจเต้นรัวราวกับจะระเบิด และความอับอายทำให้เขาต้องก้มหัวอีกครั้ง สายตาของหญิงเร่ร่อนเต็มไปด้วยความลึกลับ เหมือนเธอกำลังบอกว่า ทุกสิ่งไม่เป็นอย่างที่คิด สารวัตรรู้สึกเหมือนลมหนาวพัดผ่านกาย ร่างกายชาไปหมด และเขาไม่เคยรู้สึกอึดอัดแบบนี้มาก่อน ทุกก้าวของความจริงกำลังทำให้เขาทรุด ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด เสียงน้ำกระทบพื้นทำให้ทุกอย่างรอบตัวดังก้อง สารวัตรรู้สึกเหมือนทุกอย่างช้าไปหมด ทุกก้าวที่เขาคิดจะถอยหลังกลับหนักเหมือนมีใครดึง หญิงเร่ร่อนยืนอยู่ตรงหน้า สายตาของเธอจับจ้องอย่างนิ่งสงัด ไม่มีความกลัวไม่มีความลังเล แต่กลับมีพลังบางอย่าง เย็นเยียบจนเขารู้สึกชา เขาพยายามพูดอะไรสักคำ แต่เสียงติดคอ คำพูดเหมือนถูกกลืนหายไปกับฝน และหัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด บัตรในมือเธอส่องแสงใต้ไฟถนน ตัวอักษรเรียบง่าย แต่ความหมายกลับหนักหน่วง สารวัตรรู้ทันทีว่าตัวเองเข้าใจผิด ทุกสิ่งที่เขาทำมาตอนนี้กลายเป็นความอับอาย มือเขาสั่นรุนแรง หัวเขารู้สึกร้อนและเย็นในเวลาเดียวกัน สายตาเขาไม่อาจละจากบัตรนั้น ราวกับมันส่องแสงเข้าตาจนตาแทบพร่า หญิงเร่ร่อนขยับใกล้ขึ้นอีก มือของเธอยื่นบัตรออกมาอย่างช้าๆ ฝ่ามือเขาเกร็ง และความเงียบรอบตัวทำให้เสียงฝนยิ่งชัดเจน สารวัตรก้มหัวต่ำ แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ความอับอายและความตกใจรวมกันจนหายใจแทบไม่ออก หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ทุกสิ่งที่เคยมั่นใจ พังลงทันที หญิงเร่ร่อนยิ้มบางๆ ราวกับรู้ว่าเขาเพิ่งเข้าใจความจริง และเธอกำลังรอให้เขายอมรับ ราวกับทุกสายตาของเธอซ่อนความลึกลับไว้ สารวัตรยืนอยู่แบบชาๆ โลกภายนอกเหมือนหายไป เสียงฝนยังดังรัว แต่ทุกอย่างรอบตัวไม่สำคัญเท่ากับบัตรในมือเธอ เขาอยากถอย แต่ขาแข็งทื่อ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความอับอาย และหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ความจริงกำลังเคาะประตูเข้ามาอย่างแรง หญิงเร่ร่อนยื่นบัตรมาอีกครั้ง สายตาเธอเหมือนท้าทาย คุณคิดว่าคุณควบคุมทุกอย่าง แต่ตอนนี้คุณทำไม่ได้แล้ว สารวัตรก้มหัวอีกครั้ง น้ำฝนผสมกับเหงื่อไหลลงคาง ร่างกายชาไปหมด และเขารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้จะติดอยู่ในความทรงจำตลอดไป ฝนยังคงตกหนัก แต่ตอนนี้เสียงฝนเหมือนเบาลง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจเขาเต้นรัว สารวัตรยืนตัวแข็ง สายตาไม่ละจากบัตรในมือเธอ มือเขาเย็นชา เหมือนความจริงเพียงหนึ่งใบนี้ทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุน หญิงเร่ร่อนยิ้มบางๆ สายตาของเธอเย็นเยียบ ราวกับมองทะลุทุกความคิด และความลับที่เขาเคยซ่อน ตอนนี้เปิดเผยทั้งหมด เขาพยายามหายใจ แต่เหมือนอากาศรอบตัวหนืดเหนียว ทุกคำพูดติดคอ ทุกความมั่นใจพังลงเหลือเพียงความอับอาย บัตรนั้นทำให้เขาต้องก้มหัว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด มือที่เคยมั่นคง สั่นไม่หยุด ความรู้สึกละอายและตกใจปะปนกันจนแทบเป็นลม หญิงเร่ร่อนขยับเข้าใกล้ ฝ่ามือของเธอยื่นบัตรออกมาอีกครั้ง สารวัตรรู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง ทุกก้าวที่เขาคิดจะถอยหลังเป็นไปไม่ได้ สายตาของเธอจับจ้องเขา เหมือนอ่านทุกความคิด และรอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความลึกลับ ราวกับเตือนเขาว่าทุกสิ่งที่คิดว่าควบคุมตอนนี้พังหมดแล้ว สารวัตรก้มหัวต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ น้ำฝนและเหงื่อผสมกันไหลลงคาง ร่างกายชาไปหมด และเขารู้ไม่มีทางหนีจากความจริงนี้ ฝนเริ่มซา แต่ความอับอายและความตกใจยังคงอยู่ ทุกก้าวของเขาเต็มไปด้วยความหนัก และทุกสายตาที่มองมาจากหญิงเร่ร่อนเหมือนตอกย้ำความจริง บัตรในมือเธอส่องแสงอีกครั้ง ชื่อและตำแหน่งที่อยู่บนบัตรทำให้เขาแทบล้มลง ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นอำนาจตอนนี้ไม่มีค่าอะไรเลย หัวใจเขาเต้นแรงจนร่างสั่น สายตาเขามองไม่ละจากบัตรนั้น ฝ่ามือเย็นชาเกร็งแน่น และความจริงได้เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล หญิงเร่ร่อนก้าวถอยไปเล็กน้อย สายตาเธอยังคงเย็นเยียบ ราวกับบอกว่าเธอไม่ได้มาเพื่อโกรธ แต่เพื่อให้เขาเข้าใจความจริงทั้งหมด สารวัตรยืนตัวแข็ง โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุน ทุกเสียงรอบตัวไม่สำคัญเท่าเสียงหัวใจเขาเอง และเขารู้คืนนี้จะเป็นคืนที่เขาไม่มีวันลืม หญิงเร่ร่อนก้าวถอยออก ฝนเริ่มซา แต่ความเงียบกลับหนาแน่นเหมือนผนัง ทุกลมหายใจของสารวัตรดังชัดเจนในความว่าง สายตาของเธอจับจ้องเขาไม่ละ ราวกับอ่านทุกความคิดที่เขาเคยซ่อน และรอยยิ้มบางๆของเธอเย็นเยียบจนผิวหนังสั่น สารวัตรพยายามขยับปากพูด แต่เสียงติดอยู่คอ มือเขาสั่นรุนแรงจนบัตรเกือบหลุด หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด บัตรในมือเธอทำให้เขาต้องก้มหัวอีกครั้ง ราวกับถูกพิษร้ายเข้าสู่กระแสเลือด ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด ความอับอายปกคลุมทั้งร่าง หญิงเร่ร่อนค่อยๆพูดออกมา เสียงนุ่มแต่เยือกเย็น คุณคิดว่าฉันเป็นใคร แต่คุณผิดทั้งหมด คำพูดของเธอกระแทกเข้าที่หัวใจเขา สารวัตรรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลง ทุกความคิดย้อนกลับมา ทุกการกระทำที่เขาเคยมั่นใจ ตอนนี้กลับกลายเป็นความผิดพลาด ฝนหยุดตกแล้ว แต่ความชื้นยังเกาะตามเสื้อ เสียงรถไกลๆเหมือนความจริงไกลออกไป แต่สายตาของเธอกลับตรึงเขาไว้ เหมือนโลกทั้งโลกหายไปเหลือเพียงเธอและบัตรนั้น สารวัตรก้มหัวต่ำที่สุด เหงื่อผสมฝนไหลลงคาง ร่างกายชาไปหมด และหัวใจแทบไม่เต้น หญิงเร่ร่อนยิ้มบางอีกครั้ง สายตาของเธอยังคงเยือกเย็น จำไว้ทุกสิ่งที่คิดว่าควบคุม ไม่เคยจริง สารวัตรยืนช็อก โลกทั้งใบเหมือนหายไป ฝนหยุดแล้วแต่ใจเขายังตกอยู่กลางพายุ ทุกก้าวทุกลมหายใจ เต็มไปด้วยความช็อกและอับอาย บัตรนั้นยังคงส่องแสงใต้ไฟถนน ชื่อและตำแหน่งของเธอทำให้เขารู้ตัวทันที ทุกสิ่งที่เขาเคยทำตอนนี้ไม่มีค่าอะไรเลย และเขารู้คืนนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก หญิงเร่ร่อนหันหลัง ก้าวออกจากสายตาเขา เสียงฝีเท้าลดลงจนหายไปกับความเงียบ สารวัตรยังคงยืนนิ่ง ก้มหัวไม่กล้าสบตาใครอีก โลกเงียบสนิท และฝนไม่สามารถชะล้างความช็อกนี้ออกไปได้ สารวัตรยืนนิ่งอยู่กลางถนนเปียก ฝนหยุดแล้วแต่กลิ่นความชื้นยังคงจับจมูก แสงไฟสะท้อนบนพื้นน้ำทำให้ทุกสิ่งดูพร่ามัว หัวใจเขายังคงเต้นรัว ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความอับอายและความตกใจ มือเย็นชา และร่างกายเหมือนแข็งทื่อ หญิงเร่ร่อนยืนห่างออกไปเล็กน้อย สายตาของเธอยังคงจ้องเขาอย่างนิ่งสงัด ราวกับเธออ่านใจเขาได้หมด รอยยิ้มบางๆของเธอยังคงเยือกเย็น เขาพยายามขยับปากพูด แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหัว และทุกความมั่นใจ สลายไปหมด บัตรในมือเธอส่องแสงเล็กๆ ชื่อและตำแหน่งทำให้เขารู้ทันที ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าควบคุม กลายเป็นความผิดพลาด และเขาไม่อาจปกปิดความรู้สึกละอายนี้ได้อีก สายตาของเธอจับจ้องเขา เหมือนเธอกำลังบอกว่า ทุกการกระทำมีผลและคุณเพิ่งเรียนรู้บทเรียนของคุณ สารวัตรก้มหัวต่ำ ร่างกายชาไปหมด หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงฝนที่เพิ่งซาไปเหมือนกลับมาดังก้องในใจ หญิงเร่ร่อนก้าวเข้าใกล้ มือของเธอยื่นบัตรออกมาอีกครั้ง สารวัตรรับมือด้วยความลังเล ราวกับกลัวสัมผัสทุกสิ่งในมือเธอจะทำลายเขา ความเงียบรอบตัวหนาแน่น ทุกลมหายใจของเขาชัดเจนเหมือนดังในห้องโล่ง ทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆของหญิงเร่ร่อนเต็มไปด้วยพลัง และความจริงที่เขาเพิ่งเห็นหนักเกินกว่าจะรับไหว หัวใจเขาเต้นแรง เหงื่อผสมฝนไหลลงคาง ร่างกายชาไปหมด และเขารู้ไม่มีหนทางหนีจากความจริงนี้ หญิงเร่ร่อนยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความสงบนิ่ง คืนนี้คุณจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เห็น สารวัตรก้มหัวอีกครั้ง โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุน ทุกเสียงรอบตัวไม่สำคัญเท่าเสียงหัวใจตัวเอง และเขารู้ความจริงนี้จะติดอยู่กับเขาตลอดไป บัตรนั้นยังคงส่องแสง ทำให้ทุกสิ่งที่เขาคิดว่ามีอำนาจไร้ค่า ทุกความมั่นใจ พังทลาย และเขายืนอยู่เพียงลำพัง กับความช็อกและความละอายที่ไม่มีวันลบออกจากใจ หญิงเร่ร่อนหันหลัง ก้าวออกจากสายตาเขา ฝีเท้าลดลงจนหายไป สารวัตรยังคงยืนนิ่ง ก้มหัวไม่กล้าสบตาใครอีก โลกเงียบสนิท ฝนหยุดแล้วแต่ใจเขายังคงสั่น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นช่างหนักหน่วง และความจริงช็อกจนไม่สามารถลืม สารวัตรยืนนิ่งอยู่กลางถนน ฝนหยุดแล้วแต่พื้นเปียกยังสะท้อนแสงไฟ ทุกสิ่งรอบตัวพร่ามัวเหมือนอยู่ในความฝัน หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด หญิงเร่ร่อนหันหลังเล็กน้อย แต่สายตาของเธอยังคงจับจ้องเขา เหมือนเธออ่านทุกความคิด และทุกความลับที่เขาเคยซ่อน มือเขาเกร็งแน่น ร่างกายชาไปหมด และทุกลมหายใจ เต็มไปด้วยความอับอาย ความจริงที่เห็นทำให้เขารู้ทุกอย่างที่คิดว่าอยู่ใต้การควบคุม ล้มเหลว หญิงเร่ร่อนขยับเข้ามาอีก ฝีเท้าของเธอนิ่งสงัดแต่มีพลังบางอย่าง ราวกับทุกการเคลื่อนไหว ตรึงเขาไว้ไม่ให้ถอย บัตรในมือเธอส่องแสงใต้ไฟถนน ชื่อและตำแหน่งที่เห็นทำให้เขารู้ทันที สารวัตรก้มหัว หัวใจเต้นรัว ร่างกายเหมือนถูกตรึงด้วยความจริงที่หนักอึ้ง เสียงฝนซาแล้วแต่ความเงียบรอบตัวกลับหนักหน่วง ทุกลมหายใจชัดเจนจนเหมือนเสียงดังสะท้อนในหัว เขาอยากพูดอะไรสักคำแต่เสียงไม่ออก และทุกความมั่นใจ พังทลายหมด หญิงเร่ร่อนยื่นบัตรให้เขาอีกครั้ง สายตาของเธอเยือกเย็น ราวกับบอกว่า ทุกการกระทำมีผลและคืนนี้คุณจะรู้เอง สารวัตรรับบัตรด้วยมือสั่น หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น ทุกความคิดย้อนกลับมา ทุกการกระทำที่ผ่านมาตอนนี้เห็นชัดในความผิดพลาด ฝ่ามือเขาเย็นชา ร่างกายชา และเขารู้ไม่มีหนทางหนีจากความจริงนี้ โลกภายนอกหยุดหมุน เหลือเพียงเขาหญิงเร่ร่อนและความช็อก หญิงเร่ร่อนยิ้มบางๆ รอยยิ้มเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความสงบ จำไว้ทุกสิ่งที่คุณคิดว่าควบคุม ไม่เคยจริง สารวัตรก้มหัวอีกครั้ง โลกภายนอกเหมือนหายไป ทุกเสียงรอบตัวไม่สำคัญเท่าเสียงหัวใจตัวเอง และเขารู้คืนนี้จะติดอยู่ในความทรงจำตลอดไป บัตรยังคงส่องแสง ทุกความมั่นใจที่เขามีพังทลาย ความอับอายและความช็อกครอบงำทุกสิ่ง หญิงเร่ร่อนก้าวถอยออก ฝีเท้าลดลงจนหายไปกับความเงียบ สารวัตรยืนตัวแข็ง ก้มหัวไม่กล้าสบตาใครอีก โลกหยุดหมุนและเขารู้ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม ฝนหยุดตกแล้ว ถนนเปียกเริ่มสะท้อนแสงไฟสีส้มอ่อน โลกภายนอกกลับคืนสู่ความสงบ แต่ความรู้สึกในใจของสารวัตรยังคงหนักอึ้ง หญิงเร่ร่อนยืนนิ่ง สายตาของเธอยังคงเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ราวกับบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผลของมัน สารวัตรค่อยๆก้มหัวอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความอับอาย แต่เป็นการยอมรับความจริงและบทเรียนที่เขาได้รับ หญิงเร่ร่อนยิ้มบางๆ รอยยิ้มของเธออบอุ่นขึ้นเล็กน้อย เหมือนให้ความรู้สึกปลอดภัย และบอกว่าทุกอย่างจะผ่านไป สารวัตรถอนหายใจลึก รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความตึงเครียดออกไป สายตาของเขาหันมองบัตรในมือ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องควบคุมแต่เป็นสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงความจริง หญิงเร่ร่อนหมุนตัว ก้าวออกไปจากสายตาเขา ฝีเท้าลดลงจนหายไปกับเงียบสงัดของถนน และในวินาทีนั้น สารวัตรรู้โลกจะยังคงหมุนต่อไป แต่คืนนี้จะเป็นคืนที่เขาจะไม่มีวันลืม เขายืนอยู่เพียงลำพัง ในความสงบหลังพายุ หัวใจยังเต้นแรง แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และบทเรียนที่ชัดเจนและทรงพลัง ฝนหยุดแล้ว แต่ความทรงจำจะยังคงอยู่ ติดอยู่ในใจเขาตลอดไป